มาเล่นกับ ชะบาแก้ว เอา ก้านกล้วยนับตังก็อยากเล่นน้ำเอา เอาโอ้ยอยากเล่นน้ำแม่ติอ่ะ นับตังกับพ่อนับตัง เอาชะบาแก้ว <laughs> อู้ยหลายใหญ่แล้วมานอนตักแมงเลย <laughs> ก้านกล้วย โอ้แต่ละมือก็เล่นน้ำลูกๆ แต่ละมือก็เล่นน้ำลูกๆอ้าวยัง ตัวนี้ก็อยากนอนตักนี่นี่นี่อยากเฟียตักเขาได้นี่ อ้าว นี่ตาโตอยากเฟียแบบนี้อ้าว ก้านกล้วย จับ นี่ก้านกล้วยนี่ก้านกล้วย นี่ก้านกล้วย นี่นับตังนี่นับตังอ้าวนับตัง โอ้ยหอมแก้มซื่อๆเถอะ ก้านกล้วย เป็นเด้ก้านกล้วย แต่ละมือกับบ่มีเวียกหยังควายเขาคอกเราก็หาเหรียญน้ำควาย หาเหรียญน้ำลูกๆสบายแก้วหันมาหาแม่ดูอุ้ยเป็นสาวแล้วอุ้ยมาสนใจแล้วอุ้ย สบายแก้วเนี่ยอุ้ย เออหัน โตเป็นสาวแล้ว โตเป็นสาวแล้วย้ำเลีย น้ำเลียกล่องแมงเลย บ่เลียดอกลูก เลียดอก ชีวิตของคนเลี้ยงควายจ้ะ มีความสุขอยู่กับควาย แต่ละมือกับจังสี่ล่ะความสุขของยายนิน เล่นน้ำลูกตัวนั้นตัวนี้ เล่นน้ำลูกเขาหูจักความเขากับเป็นตาหักของเขา อย่าหมุนเข้ามาอีหลาอีหลาตัวใหญ่อย่าหมุนเข้ามาอันสิเหยียบน้องไหม ถอยมันสิเหยียบแม่ไหม ตัวใหญ่ก็ได้ก็อยากมาเฟียน้ำน้องโอ้ย อีหลาใหญ่แหละสิมาเฟียน้ำน้องได้เนาะถอย เห็นน้องเฟียอยากเฟียน้ำเด้ใหญ่เป็นสาวเลยเนี่ย ถอย โอ้ยใหญ่เป็นสาวแล้วถอยออก เออตัวใหญ่ซ้ำกว่า <laughs> ก็อยากหยอกน้ำน้องเห็นน้องหยอกก็อยากหยอกน้ำสันเด้ถอยถอยถอย โอ้ยหมนจังไดเนาะ โอ้ยก็สิหมนเข้ามาจนได้ โอ้ยพี่น้องเลย ตัวหนึ่งหยอกกับตัวหนึ่งก็อยากหยอกน้ำ หยอกน้องน้อยดอกน้องใหญ่ก็อยากหยอกน้ำ หลายหลายลูกกับพวกเหยียบกันซะเนาะเบิ้งเบิ้งเบิ้งแม่ไทยแม่ไทยน้ำอยู่แม่ไทยน้ำอยู่ โอ้ยเบิ้งเบิ้งเบิ้งทางไหนจังสิแกงโอ้ยมืดมืดอีหลาอยากเขากล้องอีหลามืด มืดเว้ย ทางไหม เห็นนะไทยตัวหนึ่งก็อยากทายน้ำหมุนน้องเหยียบน้องไปแต่พืชโค้มน้องไป ว่า น้ำมาที่บาทเนี่ย หมอนหมอนจะกวนน้องหมอน โอ้ <laughs> หมอนควบอยู่กับควายนี่แหละ